เจาะด้ามจกนี่มันเป็นจังซี่นะทุกคน <laughs> นี่ด้ามจกมันเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ตอนนี้มันเป็นจังซี่อยู่นี่ โอ้ ข้างล่างมันก็จะเย็นแม่นบ่คะข้างบนถึงน้ำมันหน่อยมันก็จะปูแสดงว่าปูเดินอยู่ ดอกแหน่ก็เยอะแล้วนะคะเนี่ย ลูกหวกหน่อย จับได้บ่จับได้บ่นั่นมันไปจับนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม มันก็จะไต่เยอะๆๆเอาไว้ในบ่อดินนี่แหละเอ้ยเอาไว้ในเทิงบ่อน้ำ จ้ะ เราจะมาดู ข่าเรานะคะ ที่เราปลูกไว้ เขาว่าอันไหน ฮะ เอายัง โอ้ย ขึ้นเลยเฮ้ยหน่อไม้เฮา เฮ้อเฮ้อ หน่อไม้ขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้ว วันนี้มาลือ เดี๋ยวเราจะมารื้อแปลงกันนะคะ แปลงปลูกผักเพิ่มเติม โอ้มันแข็งเลยนี่ แข็งเลยนี่มันต้องเอาน้ำมาหดก่อนแน่ใหญ่ ฮะ น้ำมารดก่อนค่ะ เอาลุ้มนี่ก่อน ทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมงานกัน ใส่น้ำมามามาหด นะปลูก หดให้ดินมันอ่อน ขุดมันจะได้ขุดง่าย ทุกคนมาดูนี่ทุกคนมีอะไรจะให้ดู ที่แรกด้ามจกนี่เป็นอย่างสี่นะทุกคน มีด้ามจกมันเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างสี่อยู่นี่ เดี๋ยวบ้างมันแตกต่างกันเลยดิ พอดแล้วแม่ มันจะบักจกกันยังยอม อู้บังแน่ เหล็กมันจนอ่อน เงือดไหล โอ้ย เฮ็ดจังไดบาดมันจังสิดัดขึ้นได้ล่ะบาด เออ โอ้ย เอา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  เกือบเบิดอยู่ นี่นะคะ แปลงผักจะขุดเพิ่มหนึ่งสอง และสามสี่นานนะคะ เลขสามนาน จะขุดเป็นแปลงเดียวกันเลยนะคะ ตัวนั้นก็ได้ นี่นะคะ
อันนี้เป็นขุด อันนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ต้วนไว้ มักจกมันบ่แม่นจกขุดนี่ มันเป็นจกขาด เอามาขุด พ่อ จะเบิ่งแน่ มาอะไรไหม
มาพี่มาพี่
เด็กหญิงเจี๊ยบ ขุดแปลงผักเพิ่ม
เสร็จแล้วหนึ่งแปลงใหญ่ โอ้ เสร็จแล้วทุกคนหนึ่งแปลงใหญ่ หนึ่งแปลงใหญ่เสร็จแล้ว เหลือแปลงน้อย